สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 เดือน 5 2564 นะครับวันนี้ลูกค้าเอา ZX นะครับ 250R นะครับตัวใหม่ล่าสุดของปี 2021 นี้นะครับมาติดตั้งสัญญาณกันขโมยของร้านWUt-stunt นะครับแต่นี้ลูกค้าติดเป็นตัว two way นะครับรีวิวการใช้งานนะครับตัวแรกกดล็อกหนึ่งครั้ง นี่จะเป็นรูปล็อกที่หน้าจอนะครับเวลาคนมาขยับที่ตัวรถ จะร้องและมีเสียงนะครับแล้วก็ส่งที่ตัวรีโมทนะครับเป็นรูปค้อนหนึ่งอันนะครับ ครั้งที่2ก็จะเป็นค้อน2อันเคาะนะครับ บอกว่ารถถูกขยับ2ครั้งแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ยินเราเห็นแล้วไม่มีอะไรก็กดตัวแรกมันก็จะล็อกไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจเราไม่เห็นรถนะครับเราก็เดินมาดูให้เจอตัวรถก่อนนะครับแล้วค่อยกดล็อกใหม่นะครับเผื่อบางทีคนอาจจะขยับรถเรานานไปหรืออาจจะนั่งรถ เราเล่นอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าพยายามงัดแงะหรือถอดอะไรรถเราอยู่นะครับ ส่วนปุ่มที่1นี้กดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเลื่อนลงมาเป็นปิดเสียงนะครับตัวนี้ก็สามารถปิดเสียงได้นะครับถ้าคนมาเล่นรถครั้งแรกมันก็จะมีไฟเตือนนะครับส่งมาที่รีโมทบอกแล้วว่ารถถูกขยับ1ครั้งนะครับถ้ามีครั้งที่2ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามีครั้งที่2ก็จะเป็นค้อน2อันเคาะนะครับที่หน้าจอนะครับบอกว่ารถถูกขยับ2ครั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้มาดูรถได้เหมือนกันนะครับตัวนี้แต่ที่ตัวรถก็จะมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊อก1ก๊อก2นะครับมันจะมีเสียงก็ต่อเมื่อว่าโจรใช้กุญแจผีเสียบเข้าเบ้ากุญแจแล้วบิดสวิตช์ on นะครับหรือตัดต่อสายไฟหรือพังสวิตช์กุญแจหรือทำอะไรก็ช่างเกี่ยวกับระบบไฟรถนะครับมันจะตัดระบบไฟของตัวรถทั้งคันแล้วดีดเป็นระบบเสียงร้องลั่นเลยนะครับเพื่อไม่ให้สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ส่วนปุ่มแรกนี้กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเลื่อนขึ้นมาแบบเปิดเสียงนะครับอันนี้ปุ่มแรกนี้สามารถใช้เปิดเสียงปิดเสียงแล้วก็ตัดดับอัตโนมัตินะครับ ส่วนการตัดดับอัตโนมัติเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนท้ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นปุ่มที่2นี้คือ ปลดล็อกก็คือคลายล็อกนะครับสามารถใช้กุญแจใช้อะไรสตาร์ทรถได้ปกติเอารถเข้าศูนย์ซ่อมได้ปกตินะครับ ก็ เหมือนเราเอากันขโมยออกจากตัวรถนะครับมันจะไม่ปกป้องอะไรเลยนะครับหรือถ้าเกิดเราลืมล็อกลืมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สามารถขโมยได้นะครับโจรส่วนปุ่มที่4เป็นการตั้งระดับการสั่นเตือนนะครับอันนี้ผมจะบอกลูกค้าอีกทีนึงนะครับวิธีการตั้งนะครับส่วนปุ่มที่4เป็นการค้นหารถนะครับเวลาไปจอดรถในห้างในลานจอดรถกลางค่ำกลางคืนหารถไม่เจอนะครับกดแช่นะครับ จะมีทั้งเสียงทั้งไฟร้องนะครับ กดอีกทีนึงนะครับกดแช่นะครับมันก็จะดับไปนะแต่ถ้าเกิดเราหารถไม่เจอภายใน10วินาทีมันก็จะดับเองโดยอัตโนมัติแล้วก็ล็อกรถไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนการล็อกนะครับตัวนี้กดล็อก1ครั้งนะครับ เวลาโจรใช้กุญแจผีแทงเข้าเบ้ากุญแจนะครับแล้วบิดสวิตช์ on นะครับ เห็นไหมครับตัดระบบไฟนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับรถก็จะร้องตรงนี้นะครับ จนกว่าเราจะกดปลดล็อกตัวนี้เท่านั้นนะครับรถถึงจะกลับมาสตาร์ทได้ปกตินะครับ เราสตาร์ทที่กุญแจนะครับ สามารถสั่งดับที่ตัวรีโมทได้นะครับ กดปลดล็อก รถก็ดับเห็นไหมครับ อันนี้สามารถสั่งได้ในระยะ 200-300 เมตรนะครับ ในที่โล่งนะครับ อีกกรณีหนึ่งเป็นการชิงรถนะครับ ถ้าโจรเราขี่รถไปซื้อของกลางค่ำกลางคืนนะครับ แล้วมีโจรถีบรถเราล้มแล้วขับรถเราไปนะครับ เรากดรีโมทตัวแรกนี้ตามหลังได้เลยครับ1ครั้ง แป๊บหนึ่งนะครับ รถจะดับทันทีนะครับ เห็นไหมครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ จนกว่าเราจะได้รถคืนนะฮะเราถึงจะกดตัวปลดล็อกแล้วเสียงสัญญาณก็จะหายไปรถก็กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นระบบสัญญาณกันขโมย two way ของร้านWUt-stunt นะครับ มันจะปกป้องทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าคุณจะมาขยับรถเล่นนั่งรถเล่น หรือว่าตัดต่อสายไฟพังสวิตช์กุญแจนะครับ มันจะส่งสัญญาณมาที่ตัวรีโมทนะครับ ไม่ว่าจะเปิดเสียงหรือปิดเสียงนะครับ มันก็ส่งสัญญาณมาตลอดนะครับ อันนี้ระยะการส่งมันก็ได้ 200-300 เมตรนะครับ ในที่โล่งนะครับ ถ้าตึกก็ประมาณ 5-10 ชั้นนะครับ ถ้าจอดรถไว้ถนนนะครับ โอเคขอบคุณครับ